กลับมาอีกครั้งครับกับคลิปอันดับมือถือ แต่ว่ารอบนี้ขอเป็นแบรนด์ Samsung โดยเฉพาะเลยนะ กับอัปเดตมือถือ Samsung มีครบทุกเรทราคาน่าซื้อทุกตัว โดยก็จะมีเรทราคามือถือตั้งแต่ซื้อไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ จนถึงระดับเรือธงตัวท็อปเลย ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย เอโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี โดยมือถือรุ่นนี้ก็จะเป็นมือถือสายประหยัดนะครับที่ซื้อไว้ใช้งานทั่วไปดูสื่อโซเชียลต่างๆ เริ่มกันที่เรื่องของราคาเนี่ยรุ่นนี้จะให้ความจุเป็นแรมหกกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกในราคารวมโค้ดส่วนลดที่ผมกดมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยตัวเครื่องจะมีอยู่ทั้งหมด สอง สีด้วยกันครับคือ Light Green แล้วก็ Black ดีไซน์ฝาหลังเนี่ยจะเป็นรอยเส้นๆนะครับให้มีความรู้สึกเหมือนมี texture เล็กน้อย ส่วนกรอบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นผิว matte นะครับหรือว่าผิวด้านให้ความโค้งมนเล็กน้อย มากันในฝั่งสเปคหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นชนิดหน้าจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ โอ เอส ตัวนี้เริ่มต้นมาเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ จาก One ยู ไอ เจ็ด ซึ่งจะสามารถอัปเกรด โอ เอส ครั้งใหญ่เนี่ยได้สูงสุดถึง สี่ รอบ แล้วก็มีความปลอดภัยเนี่ยถึง สี่ ปี ในส่วน ซี พี ยู รุ่นนี้ให้มาเป็น Dimensity หกพันสามร้อย Clock Speed อยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กล้องหลังของรุ่นนี้ครับให้มาทั้งหมด สอง เลนส์ด้วยกัน โดยตัวเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล ซึ่งก็จะเป็นโมดูลทรงกลมนะครับสองอันด้วยกันติดอยู่หลังกล้องมาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี ส่วนความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ครับ Samsung เนี่ยให้มาตามมาตรฐานทั่วไปเลยนะ อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ การเชื่อมต่อครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะได้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเนี่ยแต่ได้เป็นแบบ ห้าจี เลยนะ มาพร้อมกับ Wi-Fi ห้า แล้วการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสาม อีกทั้งยังมีช่องเสียบแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วย น้ำหนักโดยรวมของรุ่นนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม แล้วก็มีความบางอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร การป้องกันอื่นๆนะครับตัวนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ซึ่งก็เป็นการป้องกันที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับถือว่าเป็นการป้องกันแบบมาตรฐานเลย ซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็เป็นมือถือที่ค่อนข้างดีเลยนะครับในงบราคาประมาณ สามพัน นิดๆเนี่ยแต่ว่าได้ความจุมาเป็นแรมหกกิกเลยรวมถึงการเชื่อมต่อต่างๆก็ยังเป็น ห้าจี อีก ก็คิดว่าถ้าใครอยากได้มือถือ Samsung ที่ค่อนข้างอึดถึกทนนะครับรวมถึงเรื่องการป้องกันที่ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยกับงบราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะก็ถ้าหากว่ามีใครสนใจนะครับอยากสั่งซื้อมือถือก็สามารถกดซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะไม่แน่ช่วงปลายเดือนอาจจะมีลดราคาได้มากกว่านี้อีกรุ่นต่อมาอัปเกรดมาอีกนิดนึงครับเป็น Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด สี่ จี รุ่นนี้สเปคบางจุดอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังมีข้อดีอยู่นะในเรื่องความจุมือถือรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด สอง แบบด้วยกันความจุแรกเนี่ยเป็นแรมสี่กิกรอมหกสิบสี่กิกในราคารวมโค้ดส่วนลดที่ผมกดมาได้แล้วอยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท และความจุที่สองครับกับแรมสี่กิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกในราคารวมโค้ดส่วนลดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับซื้อทั้งทีเนี่ยเอาตัวแรมสี่กิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกไปเลยดีกว่าขอความจุขั้นแรกหกสิบสี่กิกที่ให้มาเนี่ยบอกเลยว่าใช้ไม่น่าพอครับโหลด Facebook โหลด YouTube ถ่ายรูปภาพถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะในเรื่องสีตัวเครื่องครับจะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันเป็นสี Light Violet เป็นสีม่วงนะแล้วก็มีสี Black ที่เป็นสีดำในด้านการดีไซน์ค่อนข้างคล้ายกันเลยนะครับตรงฝาหลังเนี่ยอาจจะมีความเรียบเนียนมากกว่าเก่าแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโมดูลกล้องเล็กน้อยนะครับจากตอนแรกเนี่ยเป็นโมดูลกล้องสองอันแยกกันแต่ว่าตอนนี้สองโมดูลกล้องนี้รวมกันแล้วนะครับเป็นทรงแคปซูลเลยที่อยู่มุมซ้ายเครื่องมาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี ในเรื่องสเปคต่างๆนะครับแน่นอนว่าถอดมาจากเจ้าตัว เอ ศูนย์ หก แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ ในเรื่องหน้าจอสเปคเหมือนกันเลยครับขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ชนิด พี แอล เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ในเรื่อง โอ เอส เริ่มต้นมาเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า เหมือนกันเลยจาก One ยู ไอ เจ็ด แต่ว่าได้รับการอัปเกรด โอ เอส เพิ่มขึ้นมานะครับตอนแรกเนี่ยให้มาแค่ สี่ รอบนี้ให้มาถึง หก รอบด้วยกัน รวมถึงเรื่อง patch ความปลอดภัยต่างๆด้วยนะ รุ่นนี้ก็ให้มาสูงถึง หก ปี ซี พี ยู ครับรุ่นนี้ drop ลงมาหน่อยอาจจะเพราะเป็นตัว สี่จี นะให้มาเป็น Helio จี เก้าสิบเก้า Clock Speed อยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ สเปคกล้องหลังและกล้องหน้าเนี่ยให้มาเหมือนกับตัวที่แล้วอย่าง เอ ศูนย์ หก เลย ความละเอียดหลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับมาพร้อมกับเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็เช่นเดียวกันครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ เท่ากันเลย แบตเตอรี่ตามมาตรฐานทั่วไปครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ และจุดที่แตกต่างต่อมาครับคือเรื่องของการเชื่อมต่อที่มือถือตัวนี้ให้มาเป็นแบบ สี่จี เท่านั้น ส่วนเรื่องการเชื่อมต่ออื่นๆก็เหมือนกันเลยนะครับ Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสาม มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักครับตัวนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่แตกต่างกัน เพราะว่าตัวนี้ให้น้ำหนักมาค่อนข้างเบาครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม แล้วก็มีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้น การกันน้ำกันฝุ่นมีมาให้ตามมาตรฐานครับอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ จากสเปคโดยรวมแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับอยู่ที่การใช้งานแต่ละคนเลยนะซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากได้มือถือที่เริ่มต้นมาเป็นแบบใหม่ล่าสุดอย่าง Android เวอร์ชันสิบห้า น้ำหนักตัวเครื่องการจับถือต่างๆเบาบาง แล้วก็ไม่ได้แคร์เรื่องของมือถือ สี่จี ห้าจี มากนักใช้งานเล่นสื่อโซเชียลในบ้านตามปกติเนี่ยผมว่าเจ้า เอ ศูนย์ เจ็ด เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะค่อนข้างตอบโจทย์เลย แต่ถ้าคุณอาจจะอยากใช้สื่อโซเชียลเป็นหลักเนี่ยเล่น YouTube เล่น Facebook หรือว่าใช้งานแอปต่างๆ รวมถึงเรื่องความจุด้วยนะ ก็สามารถเลือกเจ้าตัว เอ ศูนย์ หก ได้นะครับแตกต่างกันเรื่องของ ซี พี ยู ความจุแล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อแต่ให้ผมเลือกจิ้มเลยว่าจะเอาเจ้า เอ ศูนย์ หก หรือว่า เอ ศูนย์ เจ็ด ถ้าสำหรับผมแล้วนะครับในการใช้งานตัวผมเองนะไป เอ ศูนย์ หก ห้าจี น่าจะดีกว่า รุ่นต่อมานี้ครับค่อนข้างใกล้กับวัยทำงานแล้วนะก็คือเจ้า Samsung Galaxy เอ หนึ่ง เจ็ด ห้าจี โดยจะมี สอง ความจุด้วยกันครับความจุแรก แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท และความจุที่สอง แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคารวมโค้ดส่วนลดอยู่ที่ แปดพันเก้าสิบ บาท โดยสีของตัวเครื่องจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันครับคือ Black และ Blue ตรงฝาหลังตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นฝาหลังแบบเรียบเนียนเลยนะครับไม่มีรอย texture ใดๆแล้วก็โมดูลกล้องเนี่ยอัปเกรดมาเป็นแบบ สาม ตัวแล้วด้วยนะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่เพิ่มเข้ามานะครับไว้ใช้งานช่วยเหลือต่างๆของ Google Gemini ในด้านสเปคหน้าจอตัวนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นชนิดแบบ Super AMOLED ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ แปดร้อย nits โอ เอส เริ่มต้นเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า จาก One ยู ไอ เจ็ด แล้วก็สามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง หก รอบด้วยกัน แล้วก็มีความปลอดภัยอัปเกรดยาวนานถึง หก ปี ซี พี ยู ตัวนี้เลือกใช้เป็นของทาง Samsung นะครับกับ Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ ที่จะให้ Clock Speed มาอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กล้องหลังรุ่นนี้อัปเกรดมาเป็น สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ โดยความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็รอบนี้มีการอัปเกรดการถ่ายวิดีโอในช่วงกลางคืนขึ้นมานะครับให้คมชัดแล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้น และกล้องหน้ารุ่นนี้ก็อัปเกรดขึ้นมานะครับอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ตัวนี้ยังเท่าเดิมอยู่นะครับกับ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า และมีบลูทูธ ห้าจุดสาม มาให้ แต่ว่ารอบนี้ไม่มีรูเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้แล้วนะ น้ำหนักตัวเครื่องครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม แล้วก็มีความบางเพียง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น สเปคอื่นๆนะครับคือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้นะอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ แล้วก็รุ่นนี้มีการอัปเกรดการป้องกันหน้าจอขึ้นมาเป็นกระจก Corning Gorilla Glass Victus โดยมือถือรุ่นนี้ก็เป็นมือถืองบราคา rate กลางๆนะครับประมาณ แปดพัน กว่าบาทเนี่ยที่ได้สเปคมาค่อนข้างครบครันเลยนะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหน้าจอหรือว่าการป้องกันน้ำฝุ่นต่างๆ เรื่อง โอ เอส ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วกล้องหน้ากล้องหลังก็ให้มาคมชัดนะครับรวมถึงเรื่องหน้าจอนะที่ได้เป็น Super AMOLED ให้สีสันเนี่ยที่คมชัดสดใสมืดเป็นมืดสว่างเป็นสว่างนะครับให้สีธรรมชาติใครที่เป็นสายดูสตรีมมิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าหนังนะค่อนข้างตอบโจทย์เลยเรียกได้ว่าเจ้า Samsung Galaxy เอ หนึ่งเจ็ด ห้า จี เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับการใช้งานทุกรูปแบบเลยก็ถ้าหากใครสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะผมแปะติดตะกร้าไว้ให้แล้วรุ่นต่อมาครับกระโดดจากซีรีส์ A มาสู่ระดับท็อปอย่างซีรีส์ S ที่ลงท้ายด้วย Ultra กันบ้างกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ซึ่งก็คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้ดูรีวิวตระกูล S กันไปเยอะแล้วนะครับจะตามไปดู Universe ของกูแซบก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้มยังหรือว่าจงรักนะช่องนี้เขาทำมาได้ดีมากแล้วโดยเราก็จะมาเริ่มในเรื่องของราคากันเลยนะครับกับความจุแรม สิบสองกิก รอม สองร้อยห้าสิบหกกิกและราคารวมโค้ดส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโดยสีของตัวเครื่องก็มีค่อนข้างหลากหลายสีนะครับแต่ว่าลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ยจะมีอยู่สองสีด้วยกันคือ Titanium Black แล้วก็ Titanium Grey ในฝั่งสเปคหน้าจอครับตัวนี้ให้ขนาดมันอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วซึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เต็มตาเลยนะมาพร้อมกับชนิดหน้าจอแบบ Dynamic แอล ที พี โอ AMOLED ทู เอ็กซ์ พร้อมรันค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มีการรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และความสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อย nits โอ เอส ตัวนี้เริ่มต้นมาเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ครับจาก One ยู ไอ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แต่ว่าคุณก็สามารถอัปเกรดเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า ได้เหมือนกันนะซึ่งเจ้ามือถือตัวนี้ก็รองรับการอัปเกรดครั้งใหญ่เนี่ยได้สูงสุดถึง เจ็ด ครั้งด้วยกันชิปเซ็ตตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงครับอย่าง Snapdragon แปด Gen สาม Clock Speed อยู่ที่ สามจุดสามเก้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วนกล้องหลังตัวมันหลักครับเรื่องคุณภาพเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงกันเยอะนะให้มาสูงสุดถึงระดับ สองร้อย ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide สิบสอง ล้าน Periscope Telephoto ห้าสิบ ล้าน และ Telephoto อีก สิบ ล้านพิกเซล เรื่องความคมชัดต่างๆนะครับซูมใกล้ไกลรวมถึง skin tone เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะระดับ Samsung แล้ว ส่วนความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้ครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ครับตัวนี้ก็ตามมาตรฐานทั่วไปเหมือนกันเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูล S แล้วกับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับ fast charge อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้น แล้วก็ยังมีการรองรับ wireless charge ด้วยนะครับอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ด้วยกัน การเชื่อมต่อครับแน่นอนเป็นมือถือแบบ ห้าจี นะรองรับ Wi-Fi ขั้นสูงสุดเป็น Wi-Fi เจ็ด เลย การเชื่อมต่อบลูทูธเป็น ห้าจุดสาม และพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C สามจุดสอง ซึ่งก็จะสามารถโอนถ่ายข้อมูลต่างๆนะครับได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะในขณะที่รุ่นก่อนหน้านี้เป็นแค่ Type C สองจุดศูนย์ เท่านั้น ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องครับถึงแม้ว่าจะทำจากวัสดุไทเทเนียมก็ตามนะแต่ก็จะมีเรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะอยู่ถึง สองร้อยสามสิบสอง กรัม พร้อมกับความบางเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดหก มิลลิเมตร สเปคด้านอื่นๆนะครับตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอจูน by เอ เค จี มีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นมาให้แบบสูงสุดอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด และการป้องกันหน้าจอรุ่นนี้เป็นแบบกระจก Gorilla Armor โดยฟีเจอร์ด้านอื่นๆนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ Galaxy เอ ไอ แบบเต็มตัวแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษา Live Translate การสรุปข้อความต่างๆหรือว่าแก้ไขรูปภาพในการดีไซน์ตัวเครื่องครับบอกเลยว่ามีความเรียบหรูแล้วก็พรีเมียมแบบขั้นสุดเลยนะให้ feel การใช้งานแบบผู้ใหญ่นักธุรกิจหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีปากกา S Pen มาให้ด้วยนะครับเอาไว้จดข้อมูลหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันเลยอัปเกรดมาอีกขั้นหนึ่งครับกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra โดยความจุนี้จะเป็นความจุเริ่มต้นนะครับกับแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกในราคารวมโค้ดส่วนลดอยู่ที่ สามห มื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาแตกต่างจากเจ้า เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาอยู่ประมาณ แปดพัน บาท มาดูกันซิว่ามีจุดไหนที่มันแตกต่างกันบ้าง เริ่มกันที่เรื่องสีก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยที่ผมแปะลิงก์ไว้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน มี Titanium Black Titanium Silver Blue Titanium Grey และ Titanium White Silver โดยขนาดสเปคหน้าจอของตัวนี้ครับอัปเกรดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ อยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วเฉลี่ยหน้าจอเหมือนกันเลยครับ เป็น Dynamic แอล ที พี โอ AMOLED ทู เอ็กซ์ ค่า refresh rate ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และความสว่างหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อย nits ในเรื่อง โอ เอส ครับ ตัวนี้เริ่มต้นเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า จาก One ยู ไอ เจ็ด ซึ่งจะสามารถอัปเกรดครั้งใหญ่ได้สูงสุดถึง เจ็ด ครั้งด้วยกัน ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวระดับท็อปสุดเลยอย่าง Snapdragon แปด Elite โดยจะให้ Clock Speed มาอยู่ที่ สี่จุดสี่เจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ในฝั่งสเปคกล้องหลังครับ ตัวแม่หลักอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล และรอบนี้มีการอัปเกรดเลนส์ Ultra Wide เพิ่มขึ้นมาครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Periscope Telephoto ห้าสิบ ล้าน และ Telephoto ครับ สิบ ล้านพิกเซล และส่วนในเรื่องความละเอียดกล้องหน้าของรุ่นนี้ครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ก็เหมือนกันเลยครับ ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ fast charge สี่สิบห้า วัตต์ ชาร์จเต็ม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา สามสิบ นาที และมีการรองรับ wireless charge อยู่ที่ สิบห้า วัตต์ด้วยกัน น้ำหนักตัวเครื่องครับรุ่นนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบแปด กรัม แล้วก็มีความบางอยู่ที่ แปดจุดสอง มิลลิเมตร สเปคในส่วนอื่นครับเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอจูน by เอ เค จี การกันน้ำกันฝุ่นรุ่นนี้อัปเกรดมาให้เป็น ไอ พี หกสิบแปด และการป้องกันหน้าจอรอบนี้ครับอัปเกรดมาเป็น Gorilla Armor สอง โดยความแตกต่างแบบง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของน้ำหนักนะ ที่ลดลงมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่แบบ เอ้ย มันไทเทเนียมจริงป่ะนี้ทำไมมันหนักขนาดนี้ ตอนนี้เขาก็ลดเรื่องของน้ำหนักลงมานะครับ รวมถึงเรื่องความเบาบางด้วย แล้วก็ขอบตามตัวเครื่องต่างๆนะครับ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นแบบขอบเหลี่ยมเลยนะ แต่ว่าเจ้า เอส ยี่สิบห้า รอบนี้เนี่ยให้มาเป็นทรงแบบโค้งมนนะครับทั้งด้านขอบตัวเครื่องและการจับถือเลย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ บางคนอาจจะชอบที่มันแบบไม่ได้เหลี่ยมมากนะ จับถือสบาย แต่บางคนก็อาจจะอยากได้แบบ feel modern นะครับเหลี่ยมๆสวยดี อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะ การถ่ายภาพนะครับตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาใช้เป็น เอ ไอ Pro Visual Engine ซึ่งก็ทำให้คุณภาพในการถ่ายรูปเนี่ยเหนือกว่าเดิมนะ ทั้งความคมชัดแล้วก็ skin tone ที่สวยขึ้น การถ่ายวิดีโอกลางคืนครับรุ่นนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมานะ ให้ความคมชัดมากขึ้นแล้วก็สว่างได้ดีกว่าเดิม มีการเก็บรายละเอียดต่างๆได้กว้างมากขึ้นนะครับ เพราะว่าได้รับการอัปเกรดจากเลนส์ Ultra Wide มาเนี่ยถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล รวมทั้งเรื่องของ ซี พี ยู นะครับที่เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวท็อปแล้ว ก็บอกตามตรงว่าไม่ค่อยแปลกใจเลยนะครับ เพราะว่า เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยคือมือถือระดับท็อปสุดของ Samsung แล้ว และถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากซื้อมือถือนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ถ้าหากชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม ถ้ามีข้อมูลในส่วนของเรื่องราคาแล้วก็สเปคที่ผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าอยากติชมตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างกันได้เลย ถ้าผมว่างมากพอผมจะเข้ามาตอบ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไร แล้วเจอกัน